นี่ พริกล่ะ
ใส่เลย
ใส่พร้อมกันเลยพี่น้องมาเด้อครับ
เดือดแล้วล่ะเอาใส่เอาใส่โอ้กำลังเดือด
โอ้ตกตกตก
หมอฟดอย่างไงเลย
มันโตเลยครับ
เนี่ยยายได้ปลาโลดมาเนี่ยตาเอามาแต่หน้าปังแล้วเราสูบน้ำแล้วแล้วมายายแล้วสิต้มกินต้มส้มกินแกงกินละพี่น้องมีแต่ตัวไงมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อเครื่องที่ยายสิใส่อ่ะยายใส่ลูกชายไปเอามานี่มีขิงไข่พี่น้องตะไคร้บ้านเฮานี่ล่ะแล้วยายสิใส่หัวข่านำแล้วก็หอมแดงแล้วก็พริกสดมะขามเปียกชูรสแล้วก็ใบมะกรูดใบมะกรูดนำเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เกลือหน่อยนึงยายใส่มะเขือเทศใหญ่นำพี่น้องเพื่อความมีรสเปรี้ยวนำ
สวัสดีครับหยุดครับมื้อนี้แม่สิพาแกงปลารสเดี๋ยวหยุดไปเอาเครื่องมาให้เราก่อนเราใส่ มันหอมเราปลูกไว้บักงามหนึง หอมแต่ว่าหอมน่าจะบ่ได้ใส่ดอกเดี๋ยวเอาไปใส่ลาบปลูกไว้ใส่ลาบและอยู่หน้าเทิงตามอยู่มานะครับ ขาโอ้มันแก่แล้วตัวนี้ หาอ่อนๆกัน มันเทิงมันแก่ไปแล้ว หัวว่าสิก้นบ่ได้บ่ได้เอาเสียมมามึงนึงเนี่ย ก็เลยเอาผ้าซับเอาเลย มันแห้งมันแรงหมดเลยเห็นบ่ถึกน้ำ เดี๋ยวพ่อได้ใส่แกงนี่แหละ มึงต้นนี้นะ นี่พอได้แก่อยู่ นึกว่าสิบ่ได้ ปลารสเรา น่าจะหม้อนึงพอดีครับ เบิ่งใบบักกูดกัน เนี่ยสิโกนเอาต้นนี้แหละไปใส่ไว้หน้าบ้านเลยยามมันออกมางามงามช่วงนี้นะเห็นมันออกงามอีหลี อู้ท้องห่วงละ อันนี้ยึดว่าสิปลูกผักไผ่พี่น้องแต่ว่าปลูกแล้วแล้วมันเป็นหญ้าอหย่างวะเนี่ยเสียดายอยู่ ปุ่นอันนั้นเป็นบักอื้อครับบักอื้อแม่เราปลูกไว้กำลังงามงามช่วงนี้งามอีหลีซุปีนี่ มันบ่ได้ปุ๋ยมั่งปีนี้ถือปุ๋ยก็เลยงามคัก
ข้างหมอหาลูกชายก่อนเรากำลังไปเก็บหัวขิงไข่อยู่
เอาแม่พ่อบ่เนี่ย
โอ
ได้อยู่ดอก้เนาะ
พ่อพ่อพอดีพอดีลูกพอดี
โอ้ปลารสนะมีตัวใหญ่
อือตัวใหญ่ละแกง
ปาด
พอดีแล้วพอดีแล้ว
คำใหญ่ๆเลยฮะ
ยายสิเฮ็ดเครื่องปรุงลงก่อนบัดนี้
เอาลงหม้อเลยบ่เดี๋ยวเอาใส่อันนี้ไว้กันเนาะ
เอาลงหม้อเลยเอาใส่นี่ไว้ก่อนลูก
โอ้
เป็นยังไง
มีตามมือก็เลยโหมันแก่จักหน่อยได้แม่ไปเบิ่งผมเอามา
กระยามันขอแต่มันหอม
ได้อยู่บ่
เออสั่นละ
เราไปเอาไม้ใส่ปลาโลด
ปลาลดพองเราสูบน้ำ
โลละเท่าไหร่สมมุตินี่นะ
เพิ่นขายโลละสองร้อยห้าสิบ
ปาด
มันหายากลูกมันหายาก ปลาธรรมชาติ
โอเค ใบขี้หูดก็มีซ้ำนี่แหละ มันก็พอได้แกงอยู่ดอกโอ้บักเรียนเปรียม
เอาละแม่จะเอาใส่
มันจะส้มดีเนาะ โอ้คือข้อลาบลาบบักเรียน
ใส่ ลาบเล่นกระเสียบว่าสัน
อ่ะปรุงเลยป่ะฮะ
อันพ่อใหญ่นั่นเราเห็นเราเห็นคลิปเฮา วันนี้แม่ขี่รถไปแล้วว่าคือบอกมากินแน่ลาบบักเล่นนะว่าสัน
เออเป็นแต่แซ่บด้วยเนาะ
วันนี้อัน
คนเคยกิน
แม่ก็เลยว่าเจ้าเคยกินบ่ตาอ้าโธ่ตะกี้กินหยังก็กินแต่ลาบบักเล่นตัวไปสวน
เอาไปลาบกินพี่น้อง อันนี้เลยนะแม่
เอาลงเลยขาม
ปั่นหนึ่งพอดีตัวนี้ค่าเด้
เอาลงพร้อมกันเลยเนี่ย
ค่าจะไข่ใบมะกรูด
แม่นเอาลงเลย
นี่ พริกล่ะ
ใส่เลย
ใส่พร้อมกันเลยพี่น้องมาเด้อครับแกงปลารสแกงส้มเล่าบ่ต้มส้มใบมะกรูดเด้
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยอู้ร่มเย็นดีแห้งมื้อนี้นะใส่หอมแดงลงไปน้ำ
เกลือนะลูก
เกลือลงไป
ปรุงแล้วเขาปรุงเรียบร้อยแล้ว
ผงชูรส
เขาค่อยจังเอาปลาลงแล้วก็กาวันสุกแล้วก็กินเลย
ปลาแดกใส่ลงไปเลยบักเลียนน้ำมันว่าแซ่บเป็นหยังล่ะบัดนี้ ปลารสนี่บ่คั่วเด้เนาะ
บ่คั่วบ่คั่ว ใส่ลงไป
นี่ไปเลยโอ้แต่แซ่บเนาะ
ใส่สมุนไพรข่าตะไคร้เครื่องปรุงเขาเนี่ยเอาลงพร้อมกันแล้วพี่น้องปรุงเบิดทุกอย่างทุกแนวแล้วหม้อเขาเดือดเดือดเดือดแล้วเขายังเอาปลาลง มันสิได้รสพอดีเลยบัดนี้
เอาลงเทื่อเดียวเล่นบ่แม่
แม่นให้มันอันนั้นก่อนให้มันฟดๆซะก่อนมันเดือดเดือดซะก่อนเห็นบ่
อืม อันนี้ก็บ่แม่นสูตรเนาะแม่เนาะเป็นอันเฮาเคยเฮ็ดกินมาจั่งซี้นะ
ขึ้นมา บ่แม่นสูตรดอกพี่น้องยายเคยเฮ็ดกินจังซี่
เพราะว่า แล้วแต่หม้องก็เฮ็ดบ่คือกันอีกหั้นนะ
แม่น
เอ้ปลารสใหญ่ โอ้ตัวใหญ่อีหลีเราเอามาฝากก็สิแบ่งไว้ให้เราอยู่ครับแกงเราสิเอาลงไปส่งเราอยู่พ่อก็ได้ ถ้าซั่นก็ไว้มื้อแลงเพราะว่าของเราก็มีหลายอยู่เราแบ่งแบ่งของเราไว้หลายอยู่
พอรถใหญ่บอกล่ะ มันหาสร้างหรือว่าสร้างหน่อย
จักล่ะ
เดือดแล้วล่ะเอาใส่เอาใส่โอ้กำลังเดือด
โอ้ตกตกตกดี คนบ่บ่ต้องคนเนาะ
คนลงไปเลย
คนน้อยหนึ่งเนาะมันสิคาว โอ้ แต่แซ่บแท้ อืมบัดนี้มาเด้อพี่น้องมาถ่ายกินซุ่มกัน
จักน้อยได้กินแล้วบัดนี้จักน้อย
บ่โดนเนาะ
เพราะว่าหม้อเฮาก็เดือดเดือดแล้วก็ต้มกะว่า เอาเช้าเบิ่งมันสิเปื่อยๆจักหน่อยก็กินได้
เอาแก้วบ่ล่ะบ่ต้องดอกเนาะ
กินโลด
กินเลย นี่
เดี๋ยวก็ได้กินพี่น้องเดี๋ยวก็ได้กินมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อต้มปลารสใหญ่
แต่แซ่บเนาะ
เฮ็ดจังซี่แล้วล่ะยามเฮ็ดสู่หมู่กินก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะคันเพิ่นหมู่ว่าไปต้มไปต้มปลารสสู่กินแน่เฮ็ดแบบนี้ล่ะลูก
อืมหอม
แม่พาเฮ็ดมาจังซี่
โอ้แต่ว่าหายากเนาะ
แต่ว่าหายากอีหลีปลารส
เอาบัดนี้คือบ่ใส่ผักอีตู่
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
เอาแม่คือว่าบ่ต้องเก็บมาซะนะ
เออแม่ว่าเพราะว่าแม่มีใบมะกรูดแล้ว
แม่นบ่
ก็ซอยกันได้อยู่
อืมแต่แซ่บซิมได้แล้วบัดนี้
เดี๋ยวจะเพิ่งซิม
นี่เติมไฟเบิด
โอ้เติมไฟเข้าไป
สมควรให้เจ้าของ เออเออความนี่ เกือบไม่ได้กิน โอ้กาคัก
โอ้บัดนี้ลม
ล่มก็แห้ง
ลมวิววิว โอ้สุกแล้วบัดนี้สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วมากินน้ำกันเด้อบัดนี้พี่
ห่อนบ่ล่ะ
ฮ้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปรุงกันเลย
สุกแล้ว
โอ้โหน่ะฟดเรืองเรืองเรืองเลย
ว่าน่ะปวดอย่างไง
ไปพี่น้องเตรียมกล้องเขาครับ โอ้คักขนาด
บ่ปวดอย่างไงเลย สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วจ้าโอ้บักลา บักลากินเบิดได้ลูกได้เป็นตาแซ่บเลยให้ มากินซุ่มกันเด้อพี่น้องนะ เรียบร้อยเรียบร้อย
มาครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วเสร็จละตักบอลคือเท่แม่
ตักเอาลูกมันสิพุ่งมันสิกระเด็น
ฮะ
เดี๋ยวแม่ตักแม่ตัก
สรุปกันได้เท่คือเก่า เท่ลดละ
โอ้โต
อู
ก็โตใหญ่แล้วบัดนี้
้ระวัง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  สดบนนี่แล้วเนาะ
ต้มต้มแล้วมันใหญ่ขึ้นบ่
อ้วนขึ้น มาแม่ผมจะเท่เลย ละ
โอ้โต
อืม บัดนี่ มาครับพี่น้อง เฮ้ยน้ำลายแตกนี่กับข้าวเหนียว
แม่ขอสอนนี่นะ
บัวออกทันเลยวะ กินพี่แล้วเนาะมื้อนี้ผมมีผักด้วยครับ
บ่ว่ามื้อนี้กินต้ม
เอาเข้าไปข้างแม่เนาะ
ต้มปลา
กระไดเนาะ นี่
โอ
มาเด้อ้มาเด้อไม่เอาอันใด
เอารถบักลาสิเอาแนวรถ
เอานี่ไม่เอาไงผู้ใหญ่เอาไง เอาจัดการแม่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อจ้าสุกแล้วจ้าพุ่นน่ะโอ้ยโตบักใหญ่เลยเนี่ย
นี่
น่ากินจังเลย
เขาใส่อันเดียวกันกันครับ สดดูสิฝีมือเจ้าของเดี๋ยวผมเปิดที่เผากันมันใดคือบ่
อืม คืออยู่ลูก
คือสีเบิร์ดบ่ สดกัน
พุ่นน่ะตัวใหญ่ป่านนี้มีตัวใหญ่พี่น้องเอ
อืม้
ยมาเด้อมาเด้อ
พักอีหยังก็คมๆนะมาใส่นะ
ผักให้ไก่
เออแมนแมนแมน
มันบ่มันบ่มีดิเดี๋ยวนี้ลูก มันแห้งหลายมันตายหมดละ
อ๋อ บ่ผมสดน้ำไปก่อน สมดีนะ
เออพวกเราสดน้ำได้ไหมที่กินตอน
อืม ให้กินน้ำแหน่ ยังก่อนพ่อเฒ่ากับลูกเคยยังก็บ่มักตอนยังก่อน
พ่อเฒ่ามักคุย เคยมักบาย
อืม
ปนมีหน่อยๆพ่อเฒ่าคุยเอาคุยเอา
เอาแล้วแม่ว่าผู้ใดว่าหยังก่อนเราเราบ่กินดอกเราไผว่าหยังหั้นนะ
<laughs> ข้าวรสซองมันมีหน่อย
อืม
พ่อใหญ่สาเราว่ามาข้าวรสซอง
ไผว่าบ่เด้อ อืม
เรายันเราบ่ได้กินแล้วเลยว่าไผว่าซื่อ
มันโตเลยครับ
อืมมัน
มันอีเดะ
มันดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เอาไปตากทอด
แม่ก็เอาไปตากน้ำอยู่กับมี่
อุ้มอิ่ม หิวเขาวะ ไปออกรูปอยู่ใส่น้ำแม่
ลูกพุ่นกระท่อมลุม แต่บ่ได้น้องมัน
เอาละ
<laughs>
พี่อุ้มอิ่มพี่พี่เอาพี่เอาแม่ หมามาเขากองน้ำขอแพ้อะไรพี่น้อง เราอยากกินเขา
ปิ้งปลาร้าเขากินกับหยังเขาเห็นหยังกิน
ตำบักหุ่งบ่ มั่นคักจำน้ำได้บ่จำรถละ
ปลาร้านี่มันเป็นอ้ายปลารส
เพราะว่า
มันไล่ก็ปลารส
นึกว่าตัวใหญ่กว่า
ตัวใหญ่กว่าอีก
อืมลองข้อครับ ผมไปยินมุกนี้มา แม่ต้องหัวแน่นอน เดี๋ยวให้แม่กินก่อนดีกว่า เดี๋ยวแม่สิหัวแห้งโพด อืมหัว
ปลารสนี่มันก็มีนิทานคือกันเลยลูก
แม่นบ่ให้ไผเว้าก่อน
พ่อเฒ่ากับลูกเขยพ่อเฒ่า
ให้ผมเว้าก่อนให้แม่เว้าก่อน
เนี่ยมาก่อน
แม่เว้าก่อนก็ได้
พ่อเฒ่ากับลูกเขยคือกันล่ะ
เบิ่งแด
หัวปลาคอมันใหญ่เนาะ
อืม
ลูกเขยกินเบิด พ่อเฒ่าบ่กล้าบอก
อืม
วันนี้ลูกเขยกินเบิดแล้วพ่อเฒ่าว่ากูมักหัวไว้ตอนเนี้ย
อืม กินบ่ทันเขา
มือหนามา <laughs> มือหนามาลูกเขยก็ปิ้งปลารสตอนเนี้ยก็หักแต่หัวไว้มันเนี่ยบัดนี้
อืม คักบ่ติ
หักแต่หัวไว้พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าทั้งกินทั้งไห้นะ
อืม สู้เขาบ่ได้เลย
หัวกับหัวแทงหัวหวานนะบักทีด
หัวปลารสวันนี้ อืม หัวปลารสอีกตัวนี้
พ่อเฒ่ากับลูกเขยนี่เป็นหยังคือสิมักสู่ลูกเขยบ่ได้สนุก
มันบอกเป็นเรื่องแก่มากซื่อนี่ล่ะ คันซุมื้อนี้ก็เพิ่นทันกันแล้วล่ะ
โอ้ยซุมื้อนี้ลูกเขยต้องเก่งกว่าพ่อเฒ่า
ที่ว่าคือสดแห้งแท้บ่แม่นเด้ไมค์อยู่ไกลๆคอ ดังแห้งคัก สดบ่แซ่บกับอันนั้นเนาะ มันแซ่บเราเลยสดแห้ง บัดนี้ผมสิทายผมสิเว้าสู่แม่ฟังบัดนี้ ผมมีเงินอยู่สามร้อย แม่ยืมผมไปร้อยหนึ่งผมสิเหลือเท่าใด เอาคือหัวแล้วบัดนี้
ก็สิบ่เหลือสามร้อยบ่
เอาคือวาจั่งซั้น
บอกลาบ่ให้แม่ยืมเด้
โอ้ ตัดมุกเขาพี่น้องโอ้
ว้าย
แม่แล้ว
ลาบ่ให้แม่ยืมเด้
เฮานัดกันไว้มันบ่แม่นจั่งซี้เดะแม่
<laughs> แม่คิดว่าบักหลาสิบ่ให้แม่ยืม <laughs>
เอาเฮานัดมุกกันไว้มันบ่แม่นจั่งซี้
โอ้กินตัวหนึงก็
คักอยู่คักอยู่
เป็นไงมันบ่
มัน
ซุ่มตากไว้แห้งสิมัน
มันทอดเนาะกับตำบักหุ่งบัดนี้
แม่นแม่ก็ตากไว้กินตำบักหุ่ง
เดี๋ยวมื้อหน้า หน้ามาซุมกัน
กินกับแนวอื่นบ่ได้บ่ลูกคือกินแต่กับตำบักหุ่งแท้
ฮ้วยมักเนาะแนวมักแหม
เริ่มมีไข่แล้วเด้
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เฮานี่หมกปลาแดกแลกสร้างเลยนี่ลูกเข้าใจบ่
บ่เข้าใจ
คือเฮานี่เป็นคนบ่มีเห็นนะลูกมีแต่ปลาแดก เฮาเราอยากถือหวยถือรางวัลที่หนึ่งไปนั่นน่ะ
อืม
เฮาเราไปซื้อเพิ่นแค่ร้อยกว่าบาทเฮาอยากได้เงินหลายๆพุ่นเด้ล่ะ
อืมความหมายมันน่ะ
น่ะเพิ่นน่ะ ความหมายมันน่ะ
มันน่ะ
นั่นล่ะเพิ่นว่าหมกปลาแดกแลกสร้าง
อืม ผมก็รู้
ลางเทื่อมันก็ได้อยู่นี่ล่ะ
ว่ามีไข่
ลางเทื่อมันก็ได้อยู่สั่ง
มีไข่มัน
ลางบ้านเพิ่นก็ได้อยู่
สั่งไงสั่งใหม่ก็ว่ากันไป
แม่น แต่กี้ปลาไหลก็ต้มแบบนี้ล่ะ ผู้ลางคนเพราะว่าอั่นจะเอาหม้อใส่ต้มเพราะว่า
อืมต้มเอ็ม
ก็โคดลงแล้วค่อยต้มเนาะ
อืม
เป็นไง
แซ่บบ่พี่น้อง แซ่บบ่ครับ <laughs> ทางนี้กินเผื่ออยู่เด้อ
ต้มหลายเด้อพี่น้องยายต้มหลายเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ
โอ้คักคัก เดี๋ยวเอาไปกินต่อเฮา
เอาไว้พี่น้องเขากินนำ
แซ่บอยู่ดิเนี่ย
แซ่บเลยพี่น้องแต่ว่ายายยายเฮ็ดหลายซื่อ
มีของแซ่บก็เลยอยากมาฝากพี่น้องครับ
แม่นเลยพุ่นน่ะ
เห็นน่าจะแซ่บก็ขึ้นฮอดพี่น้องเนาะ ไปมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้พอกันเท่านี้เด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณที่มาแกงปลารสซุ่มกันแล้วก็มากินซุ่มกัน
แม่นขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวมื้อหน้า มื้อหน้ามีมีแนวแซ่บๆนะมาซุ่มกับพี่น้องใหม่
แม่น มีหยังแซ่บๆแนวกินบ้านเฮายายสิเอามาเฮ็ดให้เบิ่งมากินนำกันกินนำกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาเป็นพี่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัว
แม่น ครับผม
ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีสบายคือยายว่านี่ล่ะอยากกินหยังเฮาก็หามากินมีความสุขบ่เก็บบ่จนมีสุขภาพแข็งแรงพอเนาะพี่น้องเนาะไปไสมาไสก็พอแต่แนวดีๆคิดจังใดก็ได้สมมักสมปรารถนาคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองหาหยังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ แม่น
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
อย่าลืมเด็กหน่อยเด้อ
ต้มส้มปลาหลดเด้อแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ